ฮีโร่เวิร์นะครับเซตต้ากับ secret ใบใหม่นะครับ เจอกับ deck
Deck มังกรสุริยัน
มังกรสุริยันนะครับบัดดี้
บัดดี้เป็นตัวนี้นะคะ แต่ว่าตัวข้างในจะมีอะไรเก่งๆ เดี๋ยวมาดูกัน
โอเคมาดูกันโอเค
เหมือนฉุบแล้ว พี่แอนเริ่มก่อนนะคะ Charge and draw Charge and draw มา งั้นไล่นี่
โอเค
จ่าย 2 gauge แล้วก็เอา2ใบบนสุดเข้าสู่
ไปสองเกต
soul
อันนี้เราใช้ได้
แล้วก็ไล่มังกรสวรรค์ชั้นฟ้า เมื่อมี drop 10ใบหรือน้อยกว่า ใจ 1 gauge
การหนึ่งเกตการหนึ่งไล่
กับ1 life เหลือ9แล้วก็เอา3ใบ กลับเข้าใต้กอง แล้วก็จั่ว2ใบ ได้จั่ว2ใบเลยทีเดียว โอเค แล้วก็เข้าสู่ attack step โจมตีเลย
สองไล่เหลือแปด
ผ่าน turn
เทิร์นดอ ชาร์จแอนดอ ใช้นี้ผนึกหุ้มเกาะเกตแอนดรอ ทิ้งมอนเตอร์ไม้ตายหนึ่งใบ ได้ นำใบบนสุดสู่เกตและจั่วการ์ดสองใบ Final Phase ว้าว นี่ buddy call แล้วก็ทำการ Impact Transform เป็นเซตต้าจ่าย2 gauge ใช้ผนึกดุจแป้งดอทูจ่าย1 gauge จั่ว2ใบ defense 5,000ลงอสูรโคนโรโบลอสกับลง อสูรโคน ไออีโทปิคอน ลิงโจมตี 5,000
เสีย soul guard 1อัน เสีย soul guard
อันนี้ได้มี มา2ใบแล้ว อันนี้เมื่อจบการต่อสู้ลง drop ได้1 gauge นี้จบการต่อสู้ลง drop ได้1 life ว้าว เป็น10อ่ะโจมตี ธรรมดาเลย
โจมตี เสีย1 soul guard
โอเค จบ turn
เข้า turn draw เข้า charge and draw ลายอันนี้แฟร์แฟงดากอน SD อันนี้เลยแล้วกันเมลาเบส SD โอเคเข้าสู่ Attack Step
Attack Step
อันนั้นพลังป้องกัน 3,000 3,000 อันนี้โจมตีเลยเมลาเบส
3,000
SD
1 คิเหลือ 9
1 คี อันนี้โจมตี2คี
เหลือ7
มี double attack อ๋ออันนี้ถ้าฝ่ายตรงข้ามไม่มีช่องกลางได้บวก 3,000 โมตีเข้าแล้ว 5,000 โจมตีเลย
โอเคเหลือ6
นี่มี double attack ตีอีก2คี
เหลือ4
ผ่าน turn
โอเคเข้า turn draw charge and draw โอเค final phase ผนึกและแปลง draw two จั่ว2ใบ ผนึกและแป้งที่ gauge ได้3 gauge Reverse ยาว Guilty Wave แต่2 gauge เมื่อเราสวมใส่ item Dark Hero และเราไม่มี monster ในสนาม เมื่อการ์ดนี้เข้าสู่สนามหากมี Dark Hero ที่ชื่อไม่ซ้ำกัน4ใบหรือมากกว่านำ Dark Hero ที่ไม่ใช่ monster ไม้ตาย1ใบในช่อง drop กลับขึ้นมือ อันนี้ Dark Hero 1นี้2 3 4มี4ใบเอา Dark Hero ไม่ใช่ monster ไม้ตายขึ้นมือได้ใบหนึ่ง
อ๋อ
อันนี้บวกคี1
ก็คือเมื่อมี
ตี
monster ไม้ตายเข้ามาจะบวกคีหนึ่ง
ใช่ตี
โอเคถูกทำลาย
การต่อสู้ขึ้นมือ ลงอาสูรวายุวาวูล่า โจมตี1คีเมื่อโจมตีทิ้งการ์ดไม่เกิน2ใบและจั่วการ์ดเท่ากับจำนวนที่ทิ้งไป ทิ้งการ์ดไม่เกิน2ใบ ทิ้ง2ใบ และจั่วเท่ากับจำนวนที่ทิ้งไป
โอเคตีหนึ่งคีเข้าเลยเหลือ8
นี่ ใช้ใน Final Phase นำ monster ไม้ตายหรือใบเศษสนามลงช่อง drop เพื่อเอา monster ไม้ตายเข้าสนาม เข้ามาได้1 gauge 1โจมตี
ตีหนึ่งคี
1คี
เหลือ7
โอเคนี้โจมตีเสร็จนำลงช่อง drop ได้ gauge 1ลงอีกแต่2 gauge มีครบเอา Dark Hero ขึ้นมือ
เอา Dark Hero ขึ้นมือ Dark Hero ใบนั้นขึ้นมืออีกแล้ว
<laughs> ตะกี้ทิ้งไป เพิ่มมาอีกตัวหนึ่ง ตี
2 คี เหลือ5
ขึ้นมือ จ่าย1 gauge บวกคิ penetrate 3คิ
อันนั้นเป็นกี่คีแล้ว
2 3 4 5 6 7 7คิ
ตามนั้นเลยเหรอ โอ้ อันนั้น3คีเพราะว่า
3คิ เพราะว่ามีเซตต้าอยู่จะบวก
มีเซตต้าอยู่บวก1คี
ได้
เหลือ2
ตีจะคิ
เลิกการโจมตีได้1เกต
จ่าย1 gauge ได้โซกาด ตี2คิ
2คี เอือตายเลยหมดแล้ว โอเค ตีเยอะจริงๆ ทำไมตีเยอะจัง
โอเค ถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดสั่งซื้อได้ มีเป็น แยกใบนะครับ ชุดนี้จัดจากหลายชุดหน่อยนะ ใช้ BBP04 Hero World นะครับ แล้วก็เป็น Secret นะ ต้องซื้อ Secret แยกใบมาจัดนะ โอเค
โอเคก็
ก็ดูเป็นตัวอย่างแล้วก็จัดเด็กได้นะครับ
ได้นั่นแหละเล่นกันนะคะ อันนี้จะเป็นยังไม่ได้เล่นเลยบันโซเล
ต้องรีบลงนะ
โดนตีตายก่อนเลย
ไม่รีบลงก็ตาย
โอเค ประมาณนี้นะคะ ใครชอบก็สั่งซื้อได้เนาะ VG card shop นะคะ หรือว่า vgcardshop.com หรือว่ามาซื้อที่ร้านก็ได้นะ VO สยามชั้น 3 แต่สำหรับน้องๆที่จะมาซื้อที่ร้านนะ สั่งมาก่อนในเพจก็ได้นะว่าอยากได้อะไรบ้างแล้วก็จะเข้ามาเอาวันไหนนะคะ ทางร้านจะได้เตรียมของไว้ให้มาถึงก็รับไปได้เลย เพื่อป้องกันกรณีที่มาถึงที่ร้านแล้วของหมดพอดีนะคะ ก็จะเสียดายโอกาสเปล่าๆนะ สำหรับวันนี้ต้องไปก่อนแล้วค่ะ พบกันใหม่กับคลิปหน้านะ บ๊ายบาย